สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปใส่เนาะเตยกำลังเดินทางค่ะ ออกจากทุ่งนาค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่า มื้อนี้สิมี อีหยังเกิดขึ้น ไปกันค่ะ อยู่โรงเรียนของน้องต้าวลูกตาลจ้ะ ไปกันค่ะ โอ้ย นี่ บรรยากาศรอบๆ ทางเข้าทุ่งนาค่ะ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวากันพี่น้อง โอเครถไม่มี ไปเลยจ้า ไปพ้อกันอยู่โรงเรียนจ้าพี่น้องจ้า จ้า มาถึง โรงเรียนน้องลูกตาลแล้วจ้ามาฮอดแล้วพี่น้องจ้า จอดรถแล้วค่ะ ไปไปที่น้อง ไปไปที่น้องเขาลูก ไปเบิ่งว่า
นะครับว่า
เพิ่นมีกิจกรรมอีหยัง
ไม้เรานั้นได้กี่กิโลนะครับพี่ อ่าปกติแล้วจะได้ประมาณสองกิโล
รถคือหลายแท
นะครับ
้
อันนี้ทดสอบนะครับได้ประมาณสองกิโล ปวดเอวไปไหน
ไปเบิ่งกันค่ะ เพราะว่าเตยเฮ็ด โรงทานมาเนาะพี่น้องเนาะ ไป
โอ้สัญญาณดีมากครับท่านสมมิตรครับ
เตยเฮ็ดโรงทานมาพี่น้องจ๋าเดี๋ยว
โอ้โหได้ยินได้ยินอยู่เนาะโอ้ได้ยินชัดเจนชัดเจ๋วนะครับ
อยู่ไส
ป้าจะจะจะรู้ใหม่จะเอาประมาณสักสิบโล
อยู่ไสก็
เออเอามันนิ่ง
โอ้ไปพูดแล้ว แล้วที่ว่าเฮ็ดข้าวเหนียวลำไยเด้วะเนี่ยอยู่ไส ที่อันเตยให้เขาเฮ็ดข้าวเหนียวลำไยให้น้ำอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเรา
ผู้ใดเบื่อหาผู้ใดเบื่อไม่เห็น
สุดยอดสุดยอดครับ
เอา
อันนี้ผมมาตั้งหัก
สัญญาณดีมากเลย
อยู่ไส
จดไว้เพิ่นกิน
ครับสัญญาณดี
อยู่ไสล่ะ
ผู้ไกลวันนี้รับงานบุญบั้งไฟได้พี่
อยู่โต๊ะหมดแล้วโต๊ะรถซื้อรถสีฟ้าน่ะอยู่นู้นน่ะ
โอ้ทางลาย
อ๋อโอเค
เดี๋ยววันนี้เข้าไปแพ็คอันนี้ก่อน แล้วตรงนี้ก่อน
ครับขออนุญาต
เหลือ
อ๋อ
ขอ
อยู่ยี่สิบกิโล
เอาไปส่ง
อนุโมทนาบุญกับครอบครัวของคุณกึ่งนะครับคุณนาน้อย
โอเคโอเค
นะครับร่วมอนุโมทนานะครับสนับสนุนนะครับลำไยอีกหนึ่งเข่งใหญ่นะครับอนุโมทนาทุกบุญด้วยนะครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวของคุณพ่อทวี
ไปค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเตยให้ เตยเอา ลำไยแล้วก็ ข้าวเหนียวลำไย
นะครับคุณแม่แสวงบุญสุขานะครับ
มาเฮ็ด
ร่วมอนุโมทนาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
บุญน้ำเพิ่น
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับแล้วก็อนุโมทนาไปกับครอบครัวของคุณพ่อสมรคุณแม่มะลิเขืออ่อนนะครับพร้อมด้วยลูกๆนะครับได้ได้ร่วมอนุโมทนา
อยู่ไสล่ะ ไม่เสร็จพี่น้อง โอ้ยรถหลายเด้อพี่น้องคนมาหลายค่ะเพราะว่าบ่รู้ว่า
น้ำแดงมาอีกหกขวดใหญ่นะครับในวันนี้พร้อมน้ำดื่มสี่แพ็คนะครับแล้วก็เงินอีกสองร้อยบาทครับอนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวของคุณพ่อสมรคุณแม่มะลิเสืออ่อนนะครับที่ให้สนับสนุนในวันนี้นะครับ
เอ่อ อ๋อ อยู่ตรงนู้นค่ะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตรงนู้นเด้อพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งกันยาวๆไปเลยพี่น้อง
น้ำแดงหกขวดใหญ่น้ำดื่มสิบแพ็ค แล้วก็เงินอีกสองร้อยบาทครับอนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับครอบครัวคุณพ่อสมรคุณแม่มะลิเสืออ่อนครับ
ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้า เอา
โอ้ดูหน่อยมาให้กำลังใจคักแต่
เอามาจะเทิงดงจ้ะ ไปเอาเลยเด้อจ้ะไปเอาเลยเด้อจ้ะได้เลย
นั่งเต็มกับพนาเลยน่ะ ก ำลังใจจากเด็กๆครับกำลังใจที่ขาวบริสุทธิ์นะครับท่านสมมิตรนะ
บอค่ะมาแต่เทิงดงว่ะ พี่น้องจ๋า
นะครับโอ้สนองครับมาให้กำลังใจแม่ห้างแม่ใหม่ทุกๆดอก
ลำไยเอา
โอ้สุดยอดสุดยอดให้กำลังใจผู้สาวน้ำเนี่ย
นี่ค่ะลำไย ก็เป็นแม่ครัวค่ะ แล้วมันก็มีหลายๆโรงทานเนาะพี่น้องเนาะ
เออผู้มีลูกผู้ผัวให้กำลังใจเพื่อนน้ำเนี่ย
ไป
ปรบมือปรบมือ โอ้แน่นอน เออ
ลูกสาวอีแม่
ในวันนี้
สวัสดีครับ
สงสัยที่ฮอดหาไหนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สัญญาณขาดแน่แล้ว ขอขออนุญาตครับสมมิตรครับ
น้องเตย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับพระสงฆ์นะครับพระคุณเจ้านะครับที่อยู่ในบริเวณไฮนานะครับเนาะขออนุญาตกราบนิมนต์นะครับฉันภัตตาหารเพลครับขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ป้า อัน อีแม่เอาลำไยมาไปเอาเด้อลูก ลำไยเข่งหนึงน่ะอีแม่เอามาน่ะพากันไปเอาเลยเด้อลูก
ท่านคณะสงฆ์นะครับพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับที่อยู่ในบริเวณงานนา
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอีแม่ไปถ่ายอันคลิปมันก่อนนะ
นะครับขออนุญาตกราบนิมนต์นะครับฉันภัตตาหารเพลนะครับโอ้มหาบัวบอกว่าเหลืออีกกำนึงดิครับ
ไปค่ะพี่น้อง ไปสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง
เอาชู้ๆครับชู้ๆ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งปลาพินีค่ะ
อ่านะครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับ
คนหลายพี่น้องจ๋าคนลงมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้
กราบนิมนต์นะครับฉันภัตตาหารเพลนะครับ เมื่อนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับในความอนุเคราะห์นะครับให้การสนับสนุนครับโอ้ขอบคุณคุณนายเตยนะครับอันนี้ที่เราจะไปลงเพจเราต้นนี่
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งแขก ช่อง YouTube ฝากช่อง YouTube ด้วยค่ะ
เราจะช่องยูทูบใช่ไหมโอเคครับ
ค่ะ อันนี้ลงแขกเกี่ยวข้าวพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาพี่น้อง
ครับขอบพระคุณไปยังครอบครัวของคุณพ่อ
ไปเบิ่งกันค่ะไปไปไป
โยธินคุณแม่สมศรีสีทองนะครับที่ท่านได้
บ้าดพี่น้องเบิ่ง
สนับสนุนหรือว่าอนุโมทนานะครับข้าว
เพิ่นเพิ่นลงแต่มื้อเช้าเนี่ยค่ะแต่ว่าเตย
มันไก่นะครับถวายพระคุณเจ้าใน
เตยบ่ได้มาเพราะว่าเตย
งานนี้แล้วก็พี่น้องแขกผู้เกียรติที่มาร่วมในงานนี้นะครับขอทั้งใดนะครับขอทั้งใต้ถุนนะครับเนาะขออนุญาตนะครับกราบนิมนต์นะครับท่าน
ขายเฮ็ดอันนั้นนี่อยู่เนาะพี่น้องเบิ่ง ไทบ้าน เป็น เอ่อสร้างความสามัคคีความรักความสามัคคีให้แก่ชุมชนค่ะพี่น้องจ๋า
พระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับกราบนิมนต์นะครับฉันภัตตาหารเพลนะครับทางด้าน
เป็น นาพระธรรม
อาคารเรียนหลังใหม่นะครับของโรงเรียนบ้านหนองกรุงครับใต้ถุนอาคารโรงเรียนบ้านหลังใหม่นะครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ
นาพระธรรมเพิ่นลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะเพิ่นยัง
พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องเอาแล้วแล้วงานนั่นแล้วสองงานน้อยจะค่อยขึ้นนะพี่น้องเฮาเนาะอดเอาน้อยหนึ่ง
อ่าคงไว้เพื่อ ประเพณีดั้งเดิมของ ของชาวนาเฮาเนาะแต่ก่อนบ่มีจ้างพี่น้องจ๋าแต่ก่อนมีแต่ว่า
ใกล้ที่แล้วแล้วนะครับอีกผู้ละสองมัด นะครับพี่น้องแล้วแล้วค่อยขึ้นมานั่งรับประทานอาหารดื่มน้ำเย็นๆแซ่บๆนะครับแล้ววันนี้อาหารนะครับหลายท่านหลายคนนะครับได้อนุเคราะห์ได้สนับสนุนมานะครับมากินนี้จะน่าจะแซ่บนะครับน้อง
ไปซอยกัน นาผู้ใดแล้วแล้วก็ไปซอยผู้นั้น นาผู้นี้เสร็จแล้วก็ ไปซอยอีกผู้นั้นจังซี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นไปซอยกันค่ะมันเป็น
พ่อครัวแม่ครัวเขาเตรียมมาให้พี่น้องได้รับประทานได้เบิ่งได้เต็มที่แล้ว
เอ่อกิจกรรมลงแขกสร้างความรักความสามัคคีให้กับ
นะครับบริอาหารได้แล้วแซ่บๆพี่น้องนะครับเออเมนูทั้ง
ชุมชน ภายในชุมชนค่ะ
แม่ครัวนะครับจากวัดสมณพรจากวัดหนองกรุงสามู
อ่าอันนี้น่าจะปีที่สองหรือเปล่าฮึพี่น้อง
นะครับวันนี้นะครับมาร่วมกันทำ
หวัดดีจ้า พ่อผู้ใหญ่หมู่สิบสี่ค่ะ
พี่น้องเด้อนะครับใกล้เสร็จแล้ว
อืม ผู้เลือกมากับมือ
นะครับเนาะ
อันอันนี้ปีปีปีที่สองเนาะแม่นบ่
นะครับ นิมนต์นะครับท่านคณะสงฆ์มาแล้วพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับกราบนิมนต์นะครับได้
อันนี้ปีที่สองพี่น้องจ้า อันนี้ปีที่สองค่ะไปพาพี่น้องไปย่างมือ
ทำพิธี นิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ
โอ้แต่ลืมเอาหมวกลงจากรถ <laughs> แต่ลืมเอาหมวกลงจากรถ ย่างทวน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 มาเลย ไปค่ะ ไปพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่น ลงแขกดำนาค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายน้องเมจิก เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทางโฮมๆพี่น้อง เข้าไปทางโฮมๆเพราะว่าทางนี้มันแดดโพด ป๊าด เมื่อวานนี้เพิ่นดำนาเอ้ยเมื่อวานนี้เพิ่นโลก้า เพิ่นโลก้าเมื่อวานนี้แต่บ่ได้มาจ้ะ อันนี้คือโรงเรียนที่เตยเคยเรียนได้พี่น้อง เคยอยู่เคยเรียน แต่ก่อนเตยสิปลูกผักกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาหิวน้ำอยู่สระนี่พี่น้อง หิวน้ำอยู่สระนี่เพื่อที่จะไปรดน้ำผักตัวเองค่ะ
ผมมีท่านสจตู่คนเดียวนี่แหละครับ ผมเชื่อ
นี่เบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง ลงแขกดำนาของหมู่บ้าน หนองกุ้งเก่าค่ะ
ครับครับ
ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งเพิ่น เฮาไปเบิ่งเพิ่นดำนา เฮาดำน้ำเพิ่นบ่เป็นเฮามาเบิ่งเพิ่น
เอาไปขายของห้าง
ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
บ้านเรามีแต่ความซื่อสัตย์นะครับว่าปิ่นต้น
เห็นบ่คะพี่น้องจ๋า พูน
เอาได้เหรอได้เหรอ
คน ในชุมชนค่ะ ในชุมชนหมู่บ้านอ่าสามหมู่ หมู่หกหมู่สิบสามแล้วก็หมู่สิบสี่ค่ะ เป็นความรักความสามัคคีของหมู่บ้าน ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองค่ะพี่น้องจ๋า
จากนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับ
อ่า เข้าทุกแปลงที่อยู่บริเวณหลังโรงเรียนนี่
กราบนิมนต์มาสันพระทหารเพลครับ
ถึงเวลาเก็บเกี่ยวปุ๊บนี่ก็คือ จะเป็นของ ทางวัดทั้งหมดเด้อพี่น้องจ๋า เป็นของวัดเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเฮ็ดให้วัด เฮ็ดให้พระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์ นะคะ โอ้ยน้องเต้ยน้องเต้ยก็ดำนาหัวกันขึ้นไปกินข้าวเมื่อกี้นะพี่น้องที่เตยที่ไทยเห็นช่วงช่วงต้นคลิปอะค่ะ จะเห็นน้องเต้ย มอมแมมหลายพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเพิ่น อืม หลวงพ่อหลวงพี่เล่นน้ำแล้วพี่น้อง ไปบัดนี้เฮาอะ ป๊าด เตยเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสะออนผู้เพิ่นเฮ็ดค่ะ เป็นกำลังใจค่ะเฮามาถ่ายนี่เฮาเป็นกำลังใจให้ อ่าเด็กๆมาดูกิจกรรม เด็กๆมาดูกิจกรรม ของวิถีชาวนาพี่น้อง เด็กๆเขา คุณครูพาเด็กน้อยมาเรียนรู้วิถีชาวนา <laughs> หมาลุ้นหมูเลยว่าท่านเปิดงานหมูจ้ำ พูดพี่น้อง ป้าอยู่นี่โฮมอยู่ โทษด้วยจ้ะ โอ้ อันย่างไปยังนะคะ เงยหน้าแน่จากน้อยนะเปียง ขอบคุณค่ะ ป้าดผู้ดำนาคือมีแต่ผู้เปิ้นเวินแท้ ฮะผู้ดำนาคือมีแต่ผู้เปิ้นเวินแท้ค่ะ ป้า ป้าเบิ่งผู้แต่งอันเบิ่งผู้เพิ่นมาดำนาแต่ละคนพี่น้องจ๋า แต่เฮ็ดน้ำหมู่บ่เป็น บ่แม่นหยังเด้พี่น้องเตย่านไส้เดือน เตย่านไส้เดือนว้ายอีลุง ลุงฉันก็มาดำน้ำหมู่ อีลุงก็มาดำน้ำหมู่ ป้าด ผู้ดำนามีแต่ผู้หล่อๆสวยๆ <laughs> มีแต่ผู้หล่อๆสวยๆไม่กำลังใจจ้า พี่น้องจ๋าเบิ่งดูอันนี้เป็นความรักความสามัคคีจัดกิจกรรมขึ้นใน ชุมชนจ้า สีเลี้ยวๆเลยตัวเนี่ย คือบ่ดำไปให้เบิดหัว สจคนสวยเนาะ ดูพี่น้อง ป๊าด บัดที่นี่ก็สิเป็นเกี้ยวได้อบัดที่เนี่ย ไปพี่น้องเดินสะพายยางไปเบิ่ง ไกลๆทั้งพุ่น สอง จากแปลงสามสี่สามสี่ไร่ สามสี่ไร่พี่น้องที่เพิ่น ลงดำแต่ว่าคนมันหลายเนาะลงแขก แป๊บเดียวจ้ะ อ่าลงทานก็หลายจ้ะพี่น้องจ้ะผู้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังหมาก็หลายคือกันจ้ะ อึ๊บพาพี่น้อง โอ้ภาพป๊าดคืองามแท้พี่น้องภาพนี้แหม นี่ไป ไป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 พาพี่น้องย่างลุย โอ้ ของนี่ตั้งแต่ เพิ่นขุดแต่หึงสมัยแต่เรียนคือบ่มีของพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาพี่น้องเบิ่งทางนี้ป๊าดเป็นตะม่วน เบิ่งเพิ่น ให้เบิ่งกันยาวๆค่ะมื้อนี้พี่น้องบ่ตัดคลิปบ่หยังเลยแต่บ่ตัดคลิปบ่หยัง แต่เอาคลิปยาวๆทีเดียวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง วิถีชาวนาค่ะพี่น้องสมัยก่อนมันลงแขก อันนี้ท่านอบตจ้ะอันนี้อบตลงแขกเกี่ยวข้าว อบตจ๋าฝากทางเข้าทุ่งนาด้วยนะจ๊ะ ฝากอบตในคลิปนี่แหละพี่น้องจ๋า สมโศกย่างมาเห็นแล้ว ค่ะพี่น้อง เป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน เมื่อยไปพร้อมแต่ว่ากับม่วนไปน้ำพี่น้อง พี่น้องเห็นคนสวยๆนั่นป่ะจ๊ะ อันนั้นเมียของพ่อ เมียพ่อผู้ใหญ่หมู่หกค่ะสวยสวย <laughs> ดึกมาเลยค่ะดึกมาเลย เอาดึกมาค่ะดึกมา อันนั้นอบตการนะอบตแล้วก็แม่ผู้ใหญ่สจกะพูดค่ะพี่น้องสจคือคนพูดนั่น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 คนหลังทั้งนั้น นั่นค่ะ หลังมูอ่านะคะนั่นคือสจค่ะสจ ให้ภาพบรรยายค่ะพี่น้องจ๋า เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันจ้ะ จังไหนเขาจะค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ลาวอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า